สวัสดีครับวันนี้ช่องครูแอร์คอมพิวเตอร์นะครับ จะมานำเสนอวิธีการทำรูปฟันเฟืองนะครับโดยโปรแกรม PowerPoint นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับไปเปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมานะครับ ต่อจากนั้นนะครับไปที่เมนูแทรกนะครับ และให้ไปที่รูปร่าง เลื่อนเมาส์ลงมานะครับ จะมีดาวและแบนเนอร์อยู่นะครับ อ่าอันนี้ก็ยกตัวอย่างสักสิบหกแฉกนะครับ จากนั้นนะครับกดปุ่มชิปค้างไว้นะครับเพื่อจะให้ได้รูปทรงกลมนะครับ กดเมาส์ค้างไว้นะครับลากมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เราจะ เอาแหลมๆเนี่ยออกให้เป็นเหลี่ยมๆนะครับ โดยวิธีการแทรกนะครับเมนูแทรกรูปร่างอีกครั้งหนึ่งนะครับไปที่ทรงกลมนะครับวงกลมนะครับ กดชิปค้างไว้นะครับ กดเมาส์ค้างแล้วก็ลากมาแบบนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับกดชิปค้างไว้ อ่า จากนั้นนะครับกดเมาส์คลุมดำนะครับคลุมทั้งหมด นะครับแล้วก็ไปที่รูปแบบ จัดแนวนะครับกึ่งกลางและก็กึ่งกลางนะครับกึ่งกลางทั้งคู่เลยนะครับ จัดกึ่งกลางนะครับ แล้วก็จัดตรงกลางตรงนี้นะครับให้เป็นกึ่งกลางเสร็จแล้วนะครับให้มาตรงบริเวณตรงนี้นะครับให้ไปเลือก ผสานรูปร่างนะครับ เลื่อนลงมานะครับไปที่ ตัดจุดรวมแบบนี้นะครับ อ่าจากนั้นนะครับให้ไปแทรก วงกลมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กดชิปค้างไว้นะครับ อ่าคลิกเมาส์ค้างไว้นะครับลากมานะครับแล้วก็เลื่อนมา ดูความเหมาะสมนะครับ หลังจากนั้นให้มันจัดกึ่งกลางเหมือนเดิมนะครับคลุมดำแบบเดิมนะครับ จัดแนว กึ่งกลางนะครับกึ่งกลางทั้งบนทั้งล่างนะครับ กึ่งกลางเสร็จแล้วนะครับ ไปที่ประสานรูปร่างอีกครั้งหนึ่งอ่าตรงนี้ไปที่เชื่อมนะครับ อ่าตอนนี้ก็ได้ละฟันเฟืองนะครับ นี่ลักษณะแบบนี้นะครับฟันเฟืองง่ายๆนะครับ ก็ตกแต่งสีนะครับเพิ่มสีนะครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ได้หมดเลยนะครับ ให้เป็นฟันเฟือง แบบไหนก็ว่าไปนะครับ อาจจะให้เป็นสีขาวตรงกลางอาจจะให้เป็น วงเหมือนเดิมก็ ค้างไว้นะครับ นี่นะครับแล้วก็ ดำ ไปที่ ร่วมแบบนี้นะครับก็ได้ฟันเฟืองมานะครับอ่า ทีนี้ก็ใส่สีเพิ่มเติมได้นะครับนะครับ ได้หมดเลยนะครับ จะเอฟเฟกต์รูปภาพนะครับ จะให้มีเงาอ่ามีอะไรต่างๆนะครับ สามารถ ทำได้เลยนะครับอ่าเห็นไหมครับ อันนี้วิธีการทำฟันเฟืองง่ายๆนะครับ ในโปรแกรม PowerPoint นะครับ ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องครูแอร์ คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ